ำลังสำคัญ ในการจัดหาทุนทรัพย์ในครั้งนี้ มาให้หลวงปู่ เพื่อให้หลวงปู่ได้มอบให้แก่ทางโรงพยาบาล จัดสร้างอาคาร หลวงปู่พัดอุปถัมภ์ในครั้งนี้ พร้อมทั้งคณะเดินทางมาถึงแล้วดังนั้นขอ เรียนเชิญทุกท่านได้เข้านั่งประจำที่เพื่อเตรียมความพร้อม เข้าสู่พิธีวางศิลาฤกษ์ อาคาร หลวงปู่พัดอุปถัมภ์ เป็นลำดับสืบต่อไปนะครับ บัดนี้ประธานสงฆ์ประธานในพิธี ท่านผู้มีเกียรติ พร้อมณบริเวณพิธี และเมื่อความพรั่งพร้อมถึงที่แล้ว ขอเรียนเชิญว่าที่ร้อยตรี ธารากรแข็งขัน ในอำเภอหนองบัวประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ที่โต๊ะหมู่บูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญครับผม
จำหน่ายยังละ